ไอ้คนทำรัฐประหารหรือเจ้าหน้าที่รัฐกองทัพมันต้องร่วมมือกับท่านใช่ไหมแต่ณเวลานี้มันอ่านหน้าไพ่ได้เลยชัดเจนว่ายังไงก็ไม่ร่วมมือที่จะทำและการทำรัฐประหารเราปฏิเสธไม่ได้มันเกิดขึ้นได้แต่สาระสำคัญมันอยู่ว่าแล้วมันอยู่ต่อไปได้ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะฮะผู้นำเหล่าทัพที่มีสติปัญญา ทั้งหลายเนี่ยเขารู้อยู่ว่ามันไปต่อไม่ได้ ถามว่ารู้ตัวเองไหมรู้ และฝ่ายความมั่นคงนะครับฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยฝ่ายต่างๆฝ่ายข่าวกรองประชาคมข่าวกรองที่การประเมินเนี่ยรับรองรู้แต่แน่นอนการตกลงใจตัดสินใจเป็นเรื่องของตัวนายกรัฐมนตรีแต่เราก็รู้นะ character นิสัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เราก็รู้ว่าท่านก็จะดื้อ ของท่าน ถามว่ารู้ไหมรู้ถ้าคนที่เป็นคุณสมบัติที่เขาเป็นสุภาพบุรุษเนี่ย เขาไปนานแล้วเขาไม่ลากมาถึงจนถึงปัจจุบันนี้หรอกครับ ถ้าเราดูจากสถานการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองนะในสภาเนี่ย แต่ไม่ปฏิเสธนะว่าในฝ่ายภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ย เขายังติดตามสถานการณ์อยู่และพร้อมที่จะเป็นแรงกดดันเพียงแต่ตอนนี้พอมันมีโควิด แต่พอถ้าเริ่มเบาบางเมื่อไหร่เนี่ยรับรองได้สถานการณ์บนถนนไม่ได้เลิกไปนะเขาเรียกว่าชะลอไป แล้วพร้อมที่จะมาบรรจบ กับปีกฝ่ายการเมืองประชาธิปไตยเหมือนกันฉะนั้น ไม่ไม่ได้หายไปเพียงแต่จังหวะจากโคนที่จะมาเดินร่วมกันเนี่ย รอจังหวะนั้นมากกว่าครับ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะจางแล้วก็จะหายไปในที่สุดเพราะว่าฝ่ายข้าราช ฝ่ายข้าราชการ เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ฝ่ายรักษาความมั่นคงเนี่ยเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วสุดท้ายเนี่ย เขาก็รู้จังหวะจากโคนว่าควรจะผ่อนสั้นหรือผ่อนยาวแล้วเขาก็รู้ชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แต่แน่นอนในฐานะฝ่ายข้าราชการก็ไม่ได้ไม่ได้พูดออกมา แต่ก็จะเริ่มแสดงออกเราจะเห็นหลายๆอย่างนะที่กลไกของรัฐมันเริ่มสโลว์ดาวน์ นะครับก็ไม่ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าก็ไม่ขับเคลื่อนเต็มที่ฉะนั้นไอ้ลักษณะที่จะเกิดการไอ้ปราบเปิบรุนแรงเนี่ย เชื่อมั่นเลยว่าน่าจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปแต่มาสกัดกั้นยับยั้งไปตามครรลองของ ไอ้กฎกติกาเนี่ยอาจจะมีอยู่แต่ที่จะไปทำรุนแรงเนี่ยไม่มีครับ อันนั้นเนี่ยท่านพูดในเชิงทางทฤษฎีทางทฤษฎีของท่านหมายความว่าท่านกลับมาดูคุณลักษณะของตัวผู้นำของพลเอกประยุทธ์ไง ว่าเหมือนเป็นคนดื้อด้านเป็นคนดื้อด้านแล้วเมื่อถึงจนตรอก สู้ไม่ได้ ก็พร้อมที่จะใช้มาตรการนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเราดูไปปั๊บเนี่ยมาตรการนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนไอ้คนทำรัฐประหารหรือเจ้าหน้าที่รัฐ กองทัพมันต้องร่วมมือกับท่านใช่ไหมแต่ณเวลาเนี้ย มันอ่าน หน้าไพ่ได้เลยชัดเจนว่ายังไงก็ไม่ร่วมมือที่จะทำและการทำรัฐประหารเราปฏิเสธไม่ได้มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่สาระสำคัญมันอยู่ว่าแล้วมันอยู่ต่อไปได้ไหม ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ นะฮะผู้นำเหล่าทัพที่มีสติปัญญา ทั้งหลายเนี่ยเขารู้อยู่ว่ามันไปต่อไม่ได้ และเขาก็ไม่มีเหตุผลความจำเป็นอะไร ที่จะต้องสนับสนุนคนที่ทำให้แต่ว่าบ้านเมืองเนี่ยมันยิ่งไปติดกับดัก ฉะนั้นเขาปล่อยไปตามกระบวนการกระบวนการของประชาธิปไตยซะดีกว่า ฉะนั้นตรงนี้เพียงแต่ท่านชลน่านก็พูดตามหลักทฤษฎีแล้วก็คุณลักษณะนิสัยของพลเอกประยุทธ์ที่มาที่ไปของท่านเป็นอย่างนั้นและเป็นคนไม่รู้จักถอย พอสุดท้ายไม่ยอมแพ้ไม่มีวิธีอื่นก็กลับไปวิธีเดิมๆเชื่อว่าจะอยู่ในในสมองแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยไอ้ผู้ที่จะร่วมปฏิบัติการมันไม่มีหรอก